ความบ่ประมาทของเจ้าของเองเด้อ เวลาเฮาเห็นคำว่าพระอรหันต์เป็นบ้า นี่คือคำเว้าของปุถุชนคนธรรมดาที่มีกิเลสหนาตัณหาหยาบ ที่เวลาไปตำหนิติเตียนเพิ่น เพราะว่าความบ่เข้าใจของเจ้าของเองว่า เจ้าของเองยังตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง และเห็นผู้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดบ่คือสิ่งที่ตัวเองคิดว่า คือเจ้าของคิดว่าเป็นของถูก เป็นของควร ก็ว่าเพิ่นเป็นบ้ามั่ง เพิ่นบ่มีสติมั่ง หลงลืมนั่นนี่มั่ง แล้วก็ไปตำหนิเพิ่นด้วยความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของ เพราะความบ่ได้รู้แจ้งว่าพระอรหันต์เพิ่นละทุกอย่างได้แล้ว โดยภายในจิต ในจิตของเพิ่นต่างหาก จิตเพิ่นบริสุทธิ์แล้ว แต่ว่าคนปุถุชนคนธรรมดาบ่ได้รู้จักถึงความบริสุทธิ์ บ่ได้ถึงคำว่าพระจิตอันบริสุทธิ์ดอก เวลา เอาง่ายๆ คือจั่งเฮาเห็นพระเป็นหยังคือฉันในบาตร แล้วก็อาหารที่อยู่ในบาตรเอาคนใส่กันเบิด บ่ได้ฮู้จักแยกว่าอันนี้เป็นของคาว อันนี้เป็นของหวาน นี่คือยกตัวอย่างให้เห็นหยาบๆ ซะก่อน ว่า เอ้า เป็นบ้าล่ะ มีแต่ผีบ้าเท่านั้นเฮ็ดจั่งซั้น นี่เขาสิว่าไปจั่งซี้ เวลาเอาข้าวใส่บาตร เขาเจ้าก็คนใส่กันกิน เพราะว่าหยังบ่ได้รู้ในแนวทางปฏิบัติของเพิ่นดอก บางทีเพิ่นเว้าอยู่ผู้เดียว ก็เว้า ปุ้นเป็นบ้าล่ะ เว้าอยู่ผู้เดียว ปุ้น ปุ้น เบิ่งดูหั่น เป็นบ้าล่ะ บ่มีสติ บ่มีหยัง เอ้ย แนวนั้นเป็นจั่งซั้น เป็นจั่งซี้ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เข้าถึงจิตใจอันนั้น ก็เลยตำหนิไปทั่วทีป เห็นเพิ่นเฮ็ดอีหยังแปลกๆ คำว่าแปลกนี่คือมันแปลกออกจากทางโลกอยู่แล้วล่ะ มันบ่เข้าทางที่เจ้าของเคยเฮ็ด เคยฮู้ เคยเห็น เคยเป็น ก็เลยไปตำหนิติเตือนเพิ่นว่าเพิ่นเป็นบ้า วิปลาส เสียสติ ผู้ใดสิไปมีสติยิ่งกว่าพระอรหันต์อีก บ่มีอีก บ่มีผู้ใดที่ส่ำนั้นดอก สติของเพิ่นมีตลอดกาลทุกเมื่อ แต่ว่าการกระทำทางกาย มันบ่เข้ากันกับความคิดเห็นของปุถุชนคนหนา และก็เลยว่าเพิ่นเป็นบ้า สติเลอะเลือนมั่ง เพิ่นบ่มีเพศแล้ว จิตนี่บ่มีเพศแล้ว บ่มีหญิง บ่มีชาย บ่มีสัตว์ บ่มีบุคคลแล้ว เห็นเพิ่นไปจับนั่นจับนี่ก็คอยทั้งที่จับผิด ทั้งที่เจ้าของก็บ่ได้รู้ เจ้าของผิดขนาดใดบ่รู้เด้ คอยทั้งที่จับผิดเพิ่น เพิ่นบ่ได้จับคน เพิ่นบ่ได้จับผู้หญิง เพิ่นบ่ได้จับผู้ชาย เพิ่นบ่ได้จับสัตว์ สงเคราะห์เนี่ย จิตสงเคราะห์ จิตอนุเคราะห์นี่มันบ่ได้เข้าใจดอก แล้วจั่งว่าพากันเป็นบ้าอีหยัง เจ้าของบ่จักทีปจักแดนหยัง <coughs> มีแนวแปลกๆหลายอย่างคนนั้น อย่างเช่นว่า มีน้ำฮ้อนๆมาจั่งซี้ เพิ่นอาจสิแสดงอันใดอันหนึ่งเพื่อการเป็นการสงเคราะห์กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ต้มน้ำเดือดๆมาปุ๊บ เพิ่นเอามือจุ่มล้างมือเสยจั่งซี้ คนปุถุชนทั้งหลาย มันบ่ฮ้อนบ่ มันเป็นบ้าละบ่ นี่ รู้จักบ่ล่ะ โทษของความเป็นบ้าของเจ้าของเองมีในการเว้ากับตำหนิจั่งซั้นน่ะ ไม่ต่ำกว่า 1 กัป รู้จักบ่ 1 กัปมันอายุเท่าใด แต่ข้อยยังบ่รู้จัก จักข้อยสิอ่านว่าจั่งใดเลขตัวนั้น โลกนี้มันเท่าใด กว้างเท่าใด หนาเท่าใด ลึกเท่าใด ยาวเท่าใด 42,000 โยชน์ เอา 16 ไปคูณให้มันเป็นกิโล แล้วเอาเลข 50 เขียนจนว่ามันมาจอดกันได้ นั่นแหละ 1 กัป อ่านว่าจั่งใดล่ะ เนาะ จั่งซั้นแหละ นั่นแหละคืออานิสงส์ของความไปด่าหรือว่าปรามาสพระอรหันต์ อันใดที่มันบ่ถืกแนวทางความคิดที่เจ้าของเคยเฮ็ดมา ก็เข้าใจว่าเพิ่นเป็นบ้า คิดพิจารณาเอาง่ายๆนี่ อาหารทุกอย่างคนลงไปในบาตรนี่กินนำกันเลย ปุถุชนก็ว่าเป็นบ้าล่ะ เนาะ ไปจั่งซั้นล่ะ บัดนี้เห็นบางทีก็เห็นเพิ่นนั่งเว้าอยู่ผู้เดียว เจ้าของไปเห็นนำเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับไผ เบิ่งดูหั่น ผีบ้าเว้าหลายอยู่ผู้เดียวก็มีเด้ เป็นบ้าละหั่น เนี่ย แต่จั่งซี้ เจ้าของบ่ได้มีเถิบๆ ไอ้ญาณทิพย์ญาณเถิบอีหยังอะนะ จักว่าล่ะ ก็เลยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน <coughs> หลายอย่าง เพิ่นอาจสิสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น หรือว่าแสดงสิ่งที่มันอยู่เหนือโลก ที่คนธรรมดาบ่อาจสามารถเข้าใจเฮ็ดได้ เพิ่นแสดงเพื่อให้เกิดความมั่นใจ หรือมีความสนเท่ในการที่เข้ามาพิจารณาในธรรมของพุทธเจ้า เพิ่นแสดงจั่งซั้น บอกได้เลยว่าผู้ใดสิไปมีสติส่ำพระอรหันต์บ่มีอีก พระอรหันต์ล้วนๆ มีสติทุกเมื่อ สติธรรมปัญญาธรรมเพิ่นแยกแยะของเพิ่นออกหน้า แต่ว่าคนปุถุชนทั้งหลายแหล่นั่นน่ะ บ่ฮู้จัก บ่เข้าใจ บ่เคยเป็นจั่งซั้น ก็เลยไปว่าเพิ่น มีเบิด ที่อิหยังที่แปลกพิสดารยิ่งกว่านั้น การจับต้องกายหญิง อันนั้นคือภาษาคน บ่แม่นภาษาพระอริยะ พระอริยะบ่ได้ว่าหญิง บ่ได้ว่าชาย บ่ได้ว่าสัตว์ บ่ได้บุคคลเล่าเขา บ่มี บ่มีโต บ่มีตน บ่มีอัตตาตัวตนแล้ว ที่เฮ็ดมาลักษณะนั้นมีแต่ความสงเคราะห์ อนุเคราะห์ เป็นจิตเมตตาล้วนๆ แล้วผู้ใดไปได้กล่าวคำนั้นแล้ว แม้นสิไปขอขมาก็ตาม โทษนั้นได้รับคือเก่า มันบ่แม่นว่าไปซูนเพิ่นเด้ บ่แม่นว่าสิไปตำหนิน้อยหนึ่งก็อย่าไปว่าเด้อ ลักษณะเจ้าของบ่รู้อีหยัง ก็จักสิไปเดือดร้อนอีหยังกับเพิ่น ผู้ว่านั่นก็บ่เคยใส่บาตรเพิ่น บ่เคยมาบริจาคอีหยังกับเพิ่นดอก ผู้ว่านั่น <coughs> จั่งซั้น ผู้เขาคลุกคลีอยู่แล้ว เขาระมัดระวังคือหยังนี่ แม้กระทั่งการคิดนี่ก็เป็นบาปไปแฮงแล้ว กรรมที่สมบูรณ์ได้ อาศัยการคิดซะก่อน คิดเรียบร้อยแล้ว มีเจตนาสิเว้าปรามาสลบหลู่ดูถูก เจตนาทางใดหวังทำลาย นั่นแหละ มันก็สำเร็จเพราะว่าเว้าออกมา นี่คือการปรามาสพระอรหันต์เพิ่น นั่นกายวาจาใจมันสมบูรณ์เป็นหนึ่งแล้ว จักว่าสำเร็จแล้วเด้ กรรมอกุศลกรรมอันนั้นนะ ที่เว้าออกมานั่นเนาะ แต่สิบ่แปลกบ่ เวลาเพิ่นสวดมนต์ มันมีแต่ภาษาต่างประเทศ ภาษาบาลีทั้งนั้น ก็สิบ่ว่าบ้าไปเบิดนั่นบ่ นี่เทียบหยาบๆเด้ นี่บ่ได้เทียบละเอียดเด้ เฮ้ย จักเว้าภาษาหยังดอก มันบ้าบ่ ผีบ้าทั้งนั้นฟังได้ นั่นแหละ มันคนละเรื่องกันเลย กับที่เข้าใจ <coughs> บางทีเห็นเพิ่นย่างลงไปในน้ำ เพิ่นย่างลงไปในน้ำ ทั้งๆ ที่เปียกชุ่มด้วยใส่ชุดเต็มยศเพิ่นนั่นแหละไป ว่ามีทั้งจีวร มีทั้งสังฆา หาลางเทื่อเพิ่นย่างลงไป มีคนไปเห็น เอ้า เป็นบ้าแล้ว เป็นบ้าแล้ว แล้วก็ลงไปดึงเพิ่นขึ้นมา มันมีอิหยังที่ลึกลับกว่านั้น ที่ปุถุชนตาบอด จักบ่เห็น นี่แหละ จั่งว่าบางทีที่อันนั้นเป็นของความเชื่อส่วนโต ที่ว่าเพิ่นเป็นพระธาตุจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นแล้วเจ้าของสิไปจักที่จักแดนหยัง ไปหาว่าอวดจั่งซั้นอวดจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้อวด ผู้ศรัทธาต่างหากที่เอาไปคุยกัน แล้วก็สร้างกระแสจุดประเด็นขึ้นมาว่าอวด หวังทำลาย ทำลายละอันนั้น หวังทำลายชื่อเสียง หวังทำลายศรัทธา การทำลายที่มีอานุภาพสูงสุดคือการทำลายความคิด คือความเชื่อ ความศรัทธานั่นแหละ นั่นแหละ การสร้างดีสูงสุดก็คือกัน คือการความเชื่อคือกัน นั่นแหละ พุทธเจ้าเพิ่นให้เปลี่ยนความคิด เห็นบ่ การแสดงธรรมของพุทธเจ้าทั้งเบิดนี่เฮ็ดให้คนเปลี่ยนความคิดใหม่ บ่ว่าผิดบ่ว่าถูกอันใดเพิ่นก็สิให้เป็นกลางๆ บุคคลผู้นั้นจะต้องไปฝึกหัดปฏิบัติเอาเอง ไปรู้ไปเห็นด้วยตนเอง เพิ่นบ่อาจสามารถสิบังคับเฮ็ดให้ไผได้เด้ เพิ่นมีแต่บอก นั่น เฮ็ดบ่เฮ็ดก็เรื่องของเจ้า เพิ่นบ่ได้มีผลได้ผลเสียกับไผอีกแล้ว และความต่างระหว่างจิตของพระอริยะเจ้าพระอรหันต์ มีความต่างแบบใดก็ต่างแบบนี้นี่เอง ปุถุชนมันสิไปฮู้จักหยัง บางทีเพิ่นจับไฟเล่นไฟก็ว่าเพิ่นเป็นบ้า เพิ่นบ่ได้ฮ้อนเด้นั่นน่ะ สิบอกให้ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดสงเคราะห์ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อให้เกิดความมั่นใจ บางทีมันก็มีแนวจั่งซั้นคือกัน จับไฟเล่นไฟ <coughs> และหลายๆ อย่างที่บ่เข้าใจ แต่ส่วนนั้นพวกเฮาฟังเอาไว้ ก็ห้ามใจเจ้าของนี่แหละ มันบ่ได้เดือดร้อนเสียชีวิตทรัพย์สินเจ้าของ ก็สิไปเดือดร้อนอีหยังกับการไปตำหนิเพิ่น อยู่ซื่อๆ ก็วนเข้าหานรกเอาเองเนาะ ไปจั่งซั้นเด้อ มันหลายอย่างกว่านั้นที่เฮาเห็นความอัศจรรย์มาแล้วนั่นน่ะ หลาย ถ้ามันปุถุชนไปเห็นก็ว่าเพิ่นเป็นบ้า อาหารนี่เพิ่นก็กินบ่มีรสชาติแล้ว อาหาร เพิ่นเฮ็ดของเหม็นเป็นของหอม เพิ่นเฮ็ดของหอมเป็นของเหม็น เฮ็ดของน่ารักเป็นของน่าเกลียด เฮ็ดของน่าเกลียดเป็นของน่ารัก แล้วก็ไม่รักไม่เกลียดทั้งสองสิ่ง สิ่งน่าเกลียด ควรน่าเกลียดก็ไม่เกลียด ควรน่ารักก็ไม่รัก นั่น แต่ว่าคนปุถุชนธรรมดาเด้ ก็ว่าอีนี่งามเนาะ เป็นตาฮัก แม่นบ่ล่ะ ถ้าไปเห็นศพซากศพเน่าๆ ฮากแตกฮากแตนขี้เดียด น่าเกลียดแม่นบ่ พระอริยะเจ้าบ่เป็นจั่งซั้น อันนี้คือตลาด จากตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นของหอม เนี่ย กลิ่นหอมทั้งหลายเหล่านี้เป็นกลิ่นหอมทวนลม เนี่ย เพิ่นไปจั่งซี้เด้ ของเพิ่นนั่นน่ะ มันเข้าใจบ่ละบาดนี่ เพิ่นนั่งอยู่ซากศพโดยบ่มีคำว่าเหม็น คำว่าหอมแล้ว วางจิตเป็นบ่ แล้วเขาว่าเป็นบ้า เวลาเพิ่นไปพิจารณาซากศพที่มันเน่ามันขึ้นอืดนั่นน่ะ ปุถุชนไปเห็นก็ว่าเป็นบ้า ว่าเป็นตาย้านมั่งเนาะ เพิ่นบ่ได้มีความย้านอีหยังอีกแล้ว นี่แหละคือเปรียบเทียบโดยหยาบๆ เด้นี่ หยาบๆ อันนี้บ่ทันลึกซึ้งละเอียดยิ่งกว่านั้นมีอีก เยอะแยะตามที่เฮาเห็นมา แล้วแต่มันสิผุดขึ้นให้มาเว้า อยากเว้าก็เว้า บ่อยากเว้าก็บ่เว้า แล้วแต่ว่าเตือนพวกเฮาผู้มีศรัทธาในคำสอนพระศาสนา ให้เชื่อแนวทางการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ของเจ้าของเองเด้ บ่แม่นว่าให้เชื่อผู้สอนเด้ อย่ามาศรัทธาในตัวบุคคล เห็นบ่ล่ะ ที่เขาว่ากันมาอยู่นั่นน่ะ ตั้งกี้ก็ศรัทธาดีอยู่ เชื่ออยู่ เพราะว่าศรัทธาเหล่านั้นเหล่านั้นน่ะ เป็นบ่ได้ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ได้ศรัทธาแนวทาง บ่ได้ศรัทธาอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค บ่ได้ศรัทธามรรคมีองค์แปด บ่ได้ศรัทธาปฏิจจสมุปบาท ศรัทธาบุคคล พอแต่ถืกเว้า ทั้งที่เรื่องจริงก็ตาม บ่จริงก็ตาม มันหวั่นไหว เมื่อมันหวั่นไหวแล้วมันใจบ่อยู่กับเนื้อกับโต ก็คิดคำเว้า คำปรามาสออกมา ทำลายไผแต่บ่ทำลายเจ้าของ นั่นแหละจั่งว่าคำว่าศรัทธานี่ ขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของเจ้าของต่างหาก ที่เพิ่นแสดงไว้แล้ว บอกทางไว้แล้ว บอกเบิดทุกทางเลย บ่มีอิหยังซ่อนเร้นในฝ่ามือพระองค์อีกแล้ว เจ้าของไปเฮ็ดเอาเองติ เฮาเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดให้ไผบ่ได้ นั่นแหละ ก็คือกันกับผู้นำธรรมของเพิ่นมาสอนนี่ ก็เฮ็ดให้พวกเจ้าบ่ได้ คือเว้าว่า บุญน่ะมันเกิดจากผู้ให้เด้อ บ่ได้แม่นผู้รับ บุญน่ะเกิดจากพวกเจ้าผู้ให้ทานเอง ผู้สวดมนต์เอง ผู้รักษาศีลเอง ตัวนี้ต่างหาก ให้ทุกคนทำความเข้าใจ มันมีอิหยังแปลกๆ พิสดารเยอะแยะยิ่งกว่านั้น ที่ปุถุชนทั้งหลายบ่เข้าใจ เพราะว่าละบ่ได้ บ่คือเพิ่น ยกตัวอย่างนี่แหละ ที่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือกินข้าวผสมกันเบิด ถ้าโลกเขาว่าเป็นบ้าเนาะ เพิ่นเป็นหยังคือนั่งอยู่ใกล้ซากศพแบบบ่มีความหอม บ่มีความเหม็นแล้ว เพราะว่าเพิ่นละหยังได้แล้ว ชาวโลกว่าเป็นบ้า เพิ่นแตะหยังก็แล้วแต่ ผู้หญิงผู้ชายบ่มีสำหรับเพิ่น บ่มีสัตว์แล้ว บ่มีบุคคลแล้ว บ่มีเรา บ่มีเขาตัวตน บ่มี อันโลก ผู้ไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นว่านั่นผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สาวผู้หนุ่ม คนพิกงพิการนั่นนี่ ก็เอามาเทียบกับเพิ่นแล้วก็ว่าเพิ่นเป็นบ้า วิปริต พระอริยะเจ้า สติมั่นคง สติบ่มีคำว่าฟิวก็แล้วกันนา คำว่าเผลอนี่บ่มีดอก นั่นเป็นภาษาโลก ว่าต้องเผลอมั่ง อัลไซเมอร์มั่ง อันนั้นภาษาโลก ที่เขาเอามาเพื่อสิเปรียบเทียบกับเพิ่น บุคคลผู้รักษาก็หาเหตุผลมาเพื่อให้อีกบุคคลผู้หนึ่งผู้ที่ทำลายเข้าใจด้วยเหตุผล บ่จำเป็นต้องอธิบายหรอก มันสอนบ่ได้บอกบ่ได้ก็ให้นรกสอนมันเอา สิไปยากอิหยัง มันบ่แม่นของง่าย แนวมื้อนี้ สิไปบอกให้คนผู้หนึ่งเฮาคลุกคลีนำกัน เฮาฮู้จัก นี่แหละคนที่อยู่นำกัน คนที่เลยรู้อุปนิสัยซึ่งกันและกัน รู้จิต รู้เจตนา แม่นบ่รู้ลึกก็ซ่างก็รู้เจตนา ว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อหยัง เพื่อหยัง จั่งซี้ ภาษาคนยังทางอื่น อยู่ทั่วโลกพุ้น หน้าตาเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ วัดเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ พอแต่มีข่าวออกมาจั่งซี้ปึ๊บ เอาแล้วบัดนี้ ร้อนรนหาไฟนรกมาเผาหัวใจเจ้าของแล้ว บ่แม่นธรรมดาเด้ แค่ไปตำหนิหน่อยๆ หนึ่งกัปอยู่ในมหาอเวจีนรก และเศษกรรมอื่นๆ อีก เนี่ย ทยอยทยอยใส่ไปเรื่อยๆ ว่าเป็นของน้อยบ่ บางทีเพิ่นเว้าเวกวากวากอันนั้นอันนี้จั่งซี้ เพิ่นอาจสิมีแนวเว้ากับอันอื่นที่เฮาบ่รู้ เว้าภาษานั้นภาษานี้ เรื่องของเพิ่นนั่น สิไปเดือดร้อนอิหยังกับเพิ่น นี่แหละภาษาโลก มันเป็นจั่งซั้น ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดมา อันใดที่มันผิดแปลกแหวกแนวกับเจ้าของเคยเชื่อเคยถือ เคยกระทำมา ก็เลยเข้าใจว่าเพิ่นเป็นบ้า พระอรหันต์บ่มีเป็นบ้า มีสติทุกเมื่อ เป็นผู้รู้อยู่ ขนาดนั้นแหละ เจ้าของต่างหากล่ะบ่มีสติ แล้วก็บ่มีความรู้อิหยังอีก และจั่งว่าเปิดเผยให้ฟังเบิ่งดูแนวมื้อนี้ เพิ่นบ่มีสัตว์ เพิ่นบ่มีบุคคล บ่มีงัว บ่มีควาย บ่มีผู้หญิง บ่มีผู้ชาย บ่มีเด็กน้อย บ่มีหยังแล้ว นี่คือพระจิตอันบริสุทธิ์ นั่นแหละจิตหนึ่ง รู้จักบ่จิตหนึ่ง บ่มีหยังแล้ว บ่มีเครื่องอาศัยในจิตนั้นอีกแล้ว ส่วนปุถุชนคนธรรมดา ย่อมอาศัยบ้านเรือน คือผูกพันกับทรัพย์สมบัติที่มีวิญญาณและบ่มีวิญญาณ ย่อมคิดถึงบุคคลผู้นั้น นั่นแหละคือจิตไปอาศัย เอาความรู้สึกนึกคิดนี่ไปอยู่กับบุคคลผู้อื่น อยู่กับคนที่รักมั่ง อ้าว เป็นห่วงจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย สร้างอนาคตให้เขา กับบุคคลที่เกลียด อยากให้มันฉิบหายมั่ง ปรุงแต่งไปในการที่ฆ่าทำลายเขา นั่นแหละเอิ้นว่าจิตของบุคคลปุถุชนทั้งหลายอยู่แบบนั้น แต่ว่าจิตพระอรหันต์เป็นจิตหนึ่ง บ่มีอิหยังอีก บ่มีหยังอีกแล้ว บ่อาศัยหยังอีก นั่นแหละ จั่งว่าเพิ่น ความทุกข์ในร่างกายก็มีคือคนธรรมดานี่แหละ มีหิว มีร้อน มีหนาว เป็นธรรมดา วิญญาณกายมันมีอยู่ วิญญาณกายมี แต่ว่าวิญญาณใจมันบ่มีแล้ว ดับวิญญาณแล้ว เข้าใจบ่ล่ะคำว่าดับวิญญาณ บ่มีความรู้สึกภายในของใจอีกแล้ว มีแต่จิตหนึ่งอยู่โดดเดี่ยว บ่มีที่พึ่ง บ่มีที่ไป บ่มีที่มา ดับภพ บ่มีหยัง ส่วนร่างกายก็เฮ็ดไป จื่อได้อยู่ ผู้นั้นชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้ สูไปไส สูมาไสก็ว่าคือกันนั่นแหละ เวลาไข้ก็หายามาแก้ปวด เวลาหนาวก็หาผ้ามาห่ม เวลาร้อนก็เฮ็ดให้เย็น คือคนธรรมดา หิวก็หากิน ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ไปหาถ่ายออก มันมีคือกันนี่ แต่ว่าพระจิตอันบริสุทธิ์เฮายังบ่ถึง บ่ทันได้ถึง ไปเข้าใจ เอาตามที่เจ้าของยึดมาตัดสินเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแนวนั้นแนวนี้ และทั้งเบิดที่ฟังอยู่นี่ และที่ต่างๆก็ตาม ให้สำรวมจิตเจ้าของหั่น เจ้าของว่าเข้าถึงคำว่าจิตหนึ่งหรือยัง เข้าถึงความว่างหรือยัง ดับวิญญาณได้หรือยัง อนุปาทาปรินิพพานหรือยัง เพิ่นน่ะ ถ้าเว้าจั่งซี้ก็ว่ามันเป็นบ้าเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันฮู้จักคำว่าอนุปาทาปรินิพพานอยู่บ่ มันฮู้จักคำว่าดับวิญญาณอยู่บ่ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ส่ำนี้ก็บ่รู้เรื่องหยังแล้ว ฮู้จักแต่ไปหาอยู่หากินบางหั้นบางนี่ก็อิจฉาริษยา หวังทำลายกัน เด่นตั้งแต่กู หากินแต่กูนั่นแหละ กล้าซ่อยเหลือผู้อื่นโดยบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนบ่ล่ะ เนี่ย แต่คำเว้าคำนี้มันก็ลึกซึ้งพอแฮงแล้ว ซ่อยเหลือผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งตอบแทน บ่ได้เห็นตัว บ่ได้เห็นตนของเจ้าของแล้ว กูเฮ็ดเพื่อคนอื่นอย่างเดียว เพราะกูบ่มีตัวตน มันเท่านั้นแหละ มันเบิดแล้ว บ่มีแล้ว ดับภพดับชาติแล้ว นั่นแหละ จั่งว่าหลายๆอย่างที่พวกเฮาบ่เข้าใจ พวกเฮาก็เป็นผู้มีสติว่า มันรู้นะทุกคนว่าผู้ใด เจ้าของเองรู้เองนะว่ายังยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ อาลัยรักกับบุคคลนั้น อาลัยเกลียดกับบุคคลนั้นอยู่ ยังอยากรวย ยังอยากอันนั้นนี่อยู่ เพิ่นบ่ได้อยากรวย บ่อยากหยังแล้ว คำว่าอยากมันบ่มีจักหน่อยเนาะ เอา พอ
สาธุ